สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งสถานที่หม่องนี้ครับ พี่น้องจำได้บ่ว่าสถานที่หม่องนี้คือหม่องใดครับ นี่ครับ จำได้บ่ครับ นี่คือสถานที่โรงภาพยนตร์สมเด็จรามานะครับ สมัยก่อนนะครับ เมื่อ 30 ปีที่แล้วนะครับ สมัยก่อน 30 ปีที่แล้ว พี่น้องจำได้บ่ครับว่าผู้ใดเคยนั่งหม่องใดแน่ครับ นั่งหม่องใดแน่ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งนะครับว่า ตอนนั้นผมนั่งหม่องใดนะครับ ช่วงนี้ก็เบิ่งบรรยากาศซะก่อนนะครับ นี่ครับบรรยากาศ หม่องนี้ก็สิหม่องโรงหนัง หม่องจอหนังนะครับ หม่องนี้เนาะ จอหนัง แล้วผมสิพาพี่น้องไปเบิ่งครับ ห้องน้ำจักหน่อยครับ ห้องน้ำ ห้องน้ำยังสะอาดอยู่ครับ สะอาดสะอ้านอยู่ครับ มันเปิดใช้บริการสำหรับพี่น้องที่มาตลาดนัดครับ มาใช้บริการกับเพิ่นได้ครับ เก็บค่าผ่านประตูเข้า 5 บาทครับ สำหรับห้องน้ำอยู่โรงหนังนี่ครับ โรงหนัง นี่หม่องตั้งจอครับ ตั้งจอ ที่เราเห็นสั้นๆ อย่างนั้นคือตู้ลำโพงครับ ตู้ลำโพง นี่ครับ บริเวณเลี้ยวจากทางล่างขึ้นทางบนครับ จะเป็นแบบนี้แหละครับ บัดนี้ผมสิพาไปเบิ่งครับ ผมคิดว่าหม่องผมเคยนั่งนะครับ สมัยตะกี้เมื่อ 30 ปีที่แล้ว นั่งอยู่แถวๆ กลางนี่แหละครับ แถวๆ กลางนี่แหละ แต่ว่าอยู่ทางด้านขวามือนี่แหละครับ แล้วสิขึ้นไปหาเบิ่งหม่องเจ้าของเคยนั่งนะครับ ขึ้นมาก็สิอยู่แถวๆ นี้แหละครับ พี่น้องจำได้บ่ครับ นี่ครับ ก็สิอยู่แถวๆ นี้แหละครับ หม่องนั่งครับ แต่เก่าแต่กี้ เคยมาเข้าโรงหนังสมเด็จ เรื่องแรกเบิ่งโรงหนังสมเด็จ ก็คือวัยสวิงครับ พี่น้องจำได้บ่ครับ วัยสวิงตอนนั้น ผู้ใดเคยเข้าเบิ่งแน่ครับ วัยสวิง จารุณี สุขสวัสดิ์ แสดงกับผู้ใดก็บ่ฮู้ จำบ่ได้แล้ว เข้าเบิ่งครั้งแรกของโรงภาพยนตร์สมเด็จรามาเนี่ยครับ สมเด็จรามา ห้องเทิงๆ คือห้องฉายหนังครับ เทิงๆ ครับ ด้านข้างจะเป็นแบบนี้ครับ มีช่วงหนึ่งเพิ่นใส่พัดลมนะครับ ติดพัดลมใหญ่ นี่ครับบรรยากาศเก่าๆ ให้พี่น้องเบิ่งครับ นี่ผู้เพิ่นมารักษาเก็บบัตรผ่านประตูเข้าห้องน้ำครับ ผ่านประตูเข้าห้องน้ำ 5 บาท เพิ่นว่า 5 บาทนี่ครับ 5 บาท นี่เข้ามาได้ครับ สำหรับพี่น้องที่มาตลาด ตลาดนัดนะครับ ตลาดนัดเพิ่นก็สิมีผู้คอยเก็บเงินนี่แหละครับ ใช้บริการห้องน้ำเพิ่นครับ นี่ครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม ขอบคุณและสวัสดีครับผม สวัสดีครับ